สวัสดีค่ะทุกคนจะบอกว่าวันนี้นะคะเป็นวันที่เปิ้ลกำลังเดินทางนะคะ ไปโรงพยาบาลนะคะนี่มีคุณย่าฟามูแล้วก็เซรีน่าปาปาริกา say hi หน่อยเฮ้วันนี้เป็นวันอังคารที่ 9 พฤษภาคมนะคะ 2566 ค่ะ ก็เรามีนัดกับคุณหมอนะคะ ที่ฮุนดิงาคู หรือฮุนดิงา
Ja, nu har jag lipstick.
Hospital นะคะ ตอน 9 โมงเช้า อันนี้ก็เรามาตอน 8 โมงครึ่งจริงๆ ไม่ไกลจากบ้านเรานะคะ ประมาณเรียกว่า 10 นาทีก็ถึงบ้านแล้วค่ะ โอเค เดี๋ยวไปเจอกันค่ะหน่อย จุ๊บจุ๊บหน่อย I love you มาม่าไปแล้วนะ เดี๋ยวมากับสตีเว่นนะ ไปอยู่กับฟามูนะคะลูก ไปอยู่กับย่า โอเค ยิ้มนะ วันนี้ไปอยู่กับฟามูค่ะ โอเคค่ะ ไปป๊าป๊าสอง bag ป๊าป๊าเล็กแกเป็นบริเวณห้องรอนะคะ ก็จะมีล็อกเกอร์ป๊าป๊าเดี๋ยวล็อกเกอร์เก็บของ โอเค ตอนนี้เปิ้ลอยู่ที่ห้องเตรียมรอคอยค่ะ ทุกคนก็เปลี่ยนชุดแล้วนะคะ เป็นชุดของทางโรงพยาบาล เสื้อแขนยาวเนาะ ตัวยาวแบบนี้เลยโอเคก็จะมีล็อกเกอร์นะคะ แล้วก็ป๊าป๊าที่แกนั่งอยู่นี่แล้วป๊าที่แกนั่งอยู่นี่ เดี๋ยวรอพยาบาลมาเจาะน้ำเกลือนะคะ
Yes.
ตอนนี้คุณหมอก็มาเจาะน้ำเกลือให้นะคะสองข้างมันใหญ่มากเลย เจ็บมาก
Mm.
ตอนนี้ที่มือเปิ้ลก็มีนะคะสายน้ำเกลืออยู่ข้างบนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวให้ดูป๊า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 นะคะ ใส่ชุดเตรียมเข้าห้อง
Yeah, I'm going to Mars.
ด้วย ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 11 โมงครึ่งนะคะ เราน่าจะได้เข้าห้องพักคลอดประมาณเที่ยงนะคะ ไกลเลยไปละตอนนี้ให้สตีเวนกำลังพยายามกินนมนะคะ อันนี้ก็รอให้ยาชาที่ขาหมดยาชาก่อน เพราะว่าขายังขยับไม่ได้ค่ะ ไม่ยังขยับไม่ได้ อันนี้เป็นห้องรอก่อนที่จะแบบไปห้องพักฟื้นนะคะ เป็นห้องรอดูอาการ ค่ะ มาที่ห้องนอนห้องพักฟื้นแล้วนะคะ เราจะนอนอยู่ที่นี่2คืน two night เนาะ อันนี้ก็คือนี่ ลูกชายน้อยสตีเว่นอยู่นี่ค่ะ หลับ sleeping อันนี้ป๊าป๊า show around บริเวณห้องพักนะคะ เป็นห้องส่วนตัว มีอันนี้เตียงป๊าป๊าใช่ไหมมีทีวี แล้วก็ ห้องน้ำส่วนตัว the bathroom.
Yeah, the bathroom.
The bathroom you can open and open the light a little bit okay, so everyone can see. Yeah, อันนี้เป็น private bathroom.
Yeah, private bathroom, medicine ball, for trash and washing, and shower, toilets, and everything.
โอเค แล้วก็ตอนนี้ what time นะตอนนี้เวลาประมาณ4โมง35ของวันที่ 9 นะคะ วันที่ 9 พฤษภาคม ก็นี่ค่ะก็เข้ามาแล้ว ตอนนี้ก็คือขยับขา I can move my leg คือขยับขาได้ ยาชาหายหมดแล้วก็เลยเข้ามาที่ห้องค่ะ โอเค
Yeah. Little Steven sleeping. And mommy.
เรามากินแซนด์วิช
Getting sandwich.
โอเค
Yeah.
ทุกคนค่ะ วันนี้ก็จะมาอัปเดตอาการให้ฟัง ตอนนี้เวลาก็ประมาณเกือบ6โมงเย็นที่สวีเดนนะคะ วันแรกของการผ่าตัดเคสเปิ้ลเนี่ยคือผ่าคลอดสวีเดนแล้วก็ทำหมันไปพร้อมเลย อันนี้ลูกชายนะคะ นี่ลูกน้อยคนที่สองก็ยังอยู่ที่อ้อมกอด น้องยังไม่ได้แบบไปล้างตัวล้างอะไรนะ พอออกมาปุ๊บนะคะ ก็มาอยู่ที่อกแม่ ตักแม่อกแม่จนถึงขณะนี้เลยค่ะ มีหมวกให้แล้วก็ห่มผ้าอบอุ่นอยู่ตรงนี้ จะบอกว่าถ้าเกิดใครที่ได้มานะคะ แม่ๆท่านไหนที่ตัดสินใจหรือว่า กำลังจะได้ผ่าคลอดที่สวีเดนนะเปิ้ลอยากจะบอกเลยว่าแบบคือลบภาพลืมภาพจำที่เคยแบบเจ็บปวดไปเลยอะตอนท้องแรกเนาะคลอดอยู่บ้านเราเนาะ มันแบบเจ็บตั้งแต่แบบบล็อกหลังแล้วอะทุกคนเจ็บตั้งแต่บล็อกหลังแล้วก็แบบ คือมันเป็นอะไรที่แบบเจ็บมากแล้วก็เลยกลัว คือกลัวคลอดธรรมชาติก็กลัว กลัวผ่าคลอดก็กลัว แต่ว่ารอบนี้นะคะ คือแบบมันผ่านไปได้ด้วยดี บล็อกหลังฉีดยาบล็อกหลังคือแบบไม่เจ็บเลย แล้วก็ เรียกว่าไงตอนผ่าตัดนี่คือไม่รู้เลยนะคะ ไม่รู้เลยว่าแบบ ว่าคือไม่เจ็บไม่รู้สึกอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ตอนที่อยู่ในห้องผ่าคลอดนะคะ ก็มีคุณหมออยู่รอบตัวเรานี่ประมาณสัก 4-5 คน แล้วก็ในห้องน่าจะเป็น 8-90 คนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็คุณสามีก็อยู่ข้างๆเปิ้ลที่ข้างๆกันเลยนะคะ พอเสร็จแล้วลูกก็มา ใช้เวลาอยู่ในห้องคลอดประมาณสัก 50 นาทีค่ะ เพราะว่าเคสเปิ้ลเนี่ยผ่าคลอดแล้วก็ทำหมันไปพร้อมค่ะทุกคน ก็มาอัปเดตให้ฟังเนาะว่าแบบเปิ้ลเป็นคนหนึ่งที่กลัวผ่าคลอดมากเลย แล้วก็แบบพอเราเคยมีประสบการณ์ครั้งแรกคือแบบเจ็บไปหมดกว่าจะแผลหาย ตอนนี้ก็ คือ ขยับขาได้แล้วรู้สึกนะว่าแบบมันตึงๆที่แผลแต่ว่าทนได้ไม่ได้เจ็บอะไรมากค่ะ แล้วตอนนี้เราก็รอเวลารออาหารเย็นมานะคะ เป็นสวัสดิการของโรงพยาบาลอาหารเย็นแล้วก็ของคุณพ่อด้วย คุณพ่อก็จะนอนเตียงข้างๆกับแม่เนี่ยค่ะนะคะ ประมาณนี้นะคะ น้องก็ยังอยู่นี่นะคะ น้องหลับอยู่ค่ะ นั่นแหละใครที่แบบกลัวการผ่าคลอดนะคะ สวีเดนก็อยากจะบอกว่าไม่ต้องกลัวคือแบบโอเคดีมากเลยก็คือแบบมันไม่เจ็บแบบที่คิดอะนะคะเขาดูแลดีทั้งคุณหมอทั้งพยาบาลในห้องคลอด แล้วก็แบบสอบถามเช็คเราตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนาะโอเคค่ะ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวให้ดูรูปดูเก็บภาพบรรยากาศไหมให้ชมกันนะคะ โอเคค่ะ ดินเนอร์ของเราวันนี้นะคะ our dinner ของป๊าป๊าจะสั่งเป็นSwedish meatball ของแม่สั่งเป็น
Mm.
ข้าวไก่อบนะคะ
Mm.
อันนั้นเป็นอะไร What's that? อันนี้เป็น
Fruit.
fruit salad fruit salad
Yeah, and carrot cake.
อ๋อแล้วก็เป็นสลัดนะคะ
Yeah. Yeah.
อันนี้เป็นอาหารดินเนอร์มื้อเย็นวันแรกของเราเนาะ
Mm.
ชายน้อยอยู่นู่น อ๋อสตีเวนโอเคหากินข้าวกันก่อนค่ะ อ๋อ ให้ลูกอยู่ในนั้น อ๋อ มีทีวีนะคะนี่ บรรยากาศในห้อง ป๊าป๊ากำลังกล่อมลูกนะคะ ลูกร้อง แม่กินข้าวอยู่ แม่หิวข้าววันนี้น่าจะเป็นต้มข่าไก่ ตอนแรกนึกว่าเป็นไก่อบนะ เป็นต้มข่าไก่นะคะ เป็นไก่ ต้มข่าไก่แบบบ้านเรา แล้วก็ ของป๊าป๊าเป็น meatball สุดหล่อน้อยอยู่กับป๊าป๊าค่ะ อันนี้วันที่สองแล้วค่ะ day two วันที่สองของสตีเว่นค่ะ หลับปุ๋ยเลย แล้วก็วันนี้เป็นวันที่สองที่อยู่โรงพยาบาลนะคะ ก็ตอนนี้เปิ้ลลุกขึ้นเดินแล้วนะคะ เวลาประมาณ9โมงเช้า พยาบาลมาถอดสายฉี่ให้นะคะ ก็ไม่มีต้องฉี่เองแล้วนะคะ แล้วก็มีตัวนี้ค่ะ ตัวช่วยพยุงเดิน ตัวนี้นะคะ ช่วยพยุงเดิน แต่ว่าถ้าถามความเจ็บสเกล10ให้อยู่ประมาณ2 2คือไม่ได้เจ็บแบบเหมือนเดิมอะเจ็บอยู่แต่ว่าไม่ได้เจ็บมากเท่าไหร่นะคะ เดินได้แล้ว พยายามให้เดินนู่นอันนั้นป๊าป๊ากับสตีเว่นนะคะ <laughs> นอนอยู่นอน ก็ให้เดินยิ่งเดินยิ่งดีค่ะ ยิ่งเดินเร็วยิ่งดี โอเค เมนูอาหารมื้อที่สองวันนี้ค่ะทุกคนวันนี้เปิ้ลเลือกเป็นเมนูปลานะคะ สเต็กปลา แล้วก็ของป๊าป๊าจะเป็นผัด sausage ข้าวนะคะ ก็จะมีมาพร้อมกับของหวานเลือกได้นะคะนี่เลือกเป็นชีสเค้กกับ fruit salad มา fruit salad เนาะแล้วก็นี่ค่ะ มีสลัดผักมาให้ด้วยนะคะ ประมาณนี้ก็เมนูนี้ก็จะเลือกได้เลย เมนูนี้คือจะเลือกได้เลยว่าเราจะกินแบบไหนมีไก่ มีปลา มีหมูก็จะเป็นพวก meatball หรืออะไรประมาณนั้นนะคะ sausage อะไรอย่างงี้ก็มีอาหารไทยเมื่อวานนี้กินไปแล้วเป็นต้มข่าไก่ก็อร่อยดีนะคะ โอเค เดี๋ยววันนี้เรามาลองเมนูปลากันทุกคน สวัสดีวันที่3ค่ะทุกคน ชายน้อยน้องสตีเว่นอยู่นี่ ก็วันนี้เริ่มดีขึ้นหน่อยตรงที่น้ำนมเริ่มออกมาละ เริ่มมีมาสักนิดสักหน่อยละนะคะทั้งสองข้างเลย เพราะว่า2วันแรกนี่น้ำนมไม่มาวันที่3นี่คือมีน้ำนมมาแล้ว วันนี้ก็คือดีขึ้นบ้าง คือความปวดแผลก็มีปวดบ้าง เวลาที่ลุกไปเข้าห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็สามารถวันนี้ตื่นมาแปรงฟันทาแป้งทาอะไรได้ รู้สึกว่ามีแรงเยอะได้นอนเมื่อคืนได้นอนดีกว่าคืนแรกหน่อยค่ะ ก็อันนี้กำลังนมจุ๊บจุ๊บนมอยู่นะคะ ให้นมกินนมอยู่ค่ะทุกคน ก็เดี๋ยววันนี้จะรอดูอีกทีว่าคุณหมอจะให้กลับบ้านได้ไหม เพราะว่าเมื่อวานคุณหมอบอกว่าถ้าตรวจเช็คร่างกายโอเค ลูกโอเค ก็สามารถกลับบ้านได้วันนี้วันที่3เลย ก็คือนอนโรงพยาบาลประมาณ2คืนเนาะ โอเคค่ะ ดินเนอร์ของเราวันนี้Swedish meatball แล้วก็เป็น หมูนุ่นในน้ำเกรวี่ค่ะ ก็จะเป็น fruit salad เหมือนเดิม แล้วก็เป็น ช็อกโกแลตพุดดิ้ง โอเค ตอนนี้เรามาอยู่โซน breakfast ตอนเช้านะคะ โอเคเลยให้มาเลือก ทานได้เลย เป็นอาหารเช้าวันที่ 4 ที่สดใสอีกหนึ่งวันค่ะ อันนี้ก็เป็นแซนด์วิชแล้วก็มีชีสที่เราทานประจำอร่อยมากเลย แล้วก็วันนี้ได้ซีเรียลมาทุกคนน้ำส้มชากาแฟ วันนี้คือแบบได้ตื่นเช้าแปรงฟันเรียบร้อย แล้วก็ คือดูมีเรี่ยวมีแรงขึ้น สามารถเดินได้โดยไม่ต้องใช้ตรง walking ตัวที่ช่วยพยุงแล้วนะคะ ก็ รู้สึกเริ่มดีขึ้น แล้วก็เนี่ยค่ะได้ทานอาหารเช้า
Jag vet. Det är därför det slutar oftast med att jag sover på soffan.
โอเค ก็วันนี้เช้าวันที่ 4 ประมาณ8โมงเช้า ก็เดี๋ยวรอเขามาตรวจคุณหมอ
Det roliga är Apple till och med varit så förbannad sist.
พยาบาล มาตรวจน้ำหนักลูก ดู เพราะว่าน้ำหนักลูกลง มา 300 กรัมเนาะ
Då var det bara Apple och Selina.
เขาก็เลย มีนมเสริมให้
Hon bara, alltså hon får inte sova hemma i sängen med mig.
นะคะที่นี่แล้วก็
Det går inte.
เดี๋ยวดูว่าลูกเราจะโอเค
Nej. Nej. Jag bara, nähä.
กลับบ้านได้ไหม
Och du vill att jag ska sova i sängen med dig och henne?
ส่วน ตัวเปิ้ลก็คือความดันเริ่มปกติแล้วจากตอนเมื่อวานความดันสูง
Mhm.
ยังสูงอยู่ก็เลยให้อยู่ต่ออันนี้ก็คืออยู่เป็น
Så, ja. Nej.
3 คืนเนาะถ้าเกิดเราได้ออกวันนี้เราก็จะอยู่ 3 คืน 4 วัน
Mm,
นะคะตอนแรกคิดว่าจะได้นอนแค่ 2 คืนได้นอนมาเป็นแบบ
de ska väga honom. Va?
3 คืนเลยทีเดียว โอเคค่ะเดี๋ยวทานอาหารเช้ากันก่อนนะ คะขอบคุณมากเลยทุกค
Ja, ja, ja. Ja, de ska tydligen väga Steven.
น ขอบคุณทุกคนที่ส่งกำลังใจมาให้นะคะ ก็พยายามจะอัด วิดีโออัดคลิปเพื่อแบบ
Med 9-10 eller vad de vägde dem.
มาแชร์ว่าเป็นยังไงวันเนี้ยคือแบบ
Hon på natten sa att hon tyckte att han såg lite gul ut.
ดี ขึ้นเลยก็คือหมายความ ว่าแบบ
Och sen har han ju tappat vikt.
ลุกไปเข้า ห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ย
Och hon bara, ja men vi hoppas på att han får åka
คือมันมีปวดอยู่แหละปวดแผลอยู่แหละแต่แบบว่า
hem imorgon.
รู้สึกว่าทน
Jag tänker lite som jag ser när han åker hem imorgon.
ได้ยังทนได้อยู่ยัง กินยาแก้ปวด
Jag skiter i det.
คุณที่นี่มีนะคะ เป็นยาแก้ปวดให้ทุกๆ 6 ชั่วโมงนะคะ ยังกินอยู่ค่ะ
Grejen är lite det också.
โอเค breakfast แล้วนะ
Att hon berättade att det är fullbelagt på varenda jävla sjukhus just nu i Stockholm.
สตีเฟนกับฟา
Och speciellt inte när du har mat i munnen.
โมค่ะ อันนี้ให้กินนมแล้วรอให้เลอเบิร์ฟ
Mhm.
อ๋อ สตีเวน3 วัน
Ja. Hallå, ska jag behöva lägga dig på axeln?
Vart är han gul någonstans?
Han har lite.
น่าช่วยแม่ดูน้องแต่เช้าใช่ไหมคะ ตื่นมาก็ดูเลยอ๋อ เมื่อกี้เซทำให้น้องหยุดร้องได้ใช่ไหมทำยังไง อุ้มน้องเหรอ อุ้มน้องใช่ไหม น้องหิวนมแต่แม่ให้น้องกินนม อ่ะทำ โอเค
จับฟิงเกอร์เซ
น้องจับเอาก็น้องจับแรงใช่ไหม น้องรักเซน้องจับเซไง เว้ยเว้ยเว้ยผ้าเอาผ้าออกหน้าน้องหน่อย ผ้ามันโดนเนี่ยเออเออ หอมหอมน้องหอมยังโอ้ย
Försiktigt.
It's okay.